สวัสดีครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูตัวเครื่องนะครับล้างรถอัตโนมัติกันนะครับ ว่า มันจะมีส่วนประกอบอะไรบ้างนะครับ แล้วก็การทำงานนะครับเป็นยังไงแล้วก็ขั้นตอนนะครับ การ setting ต่างๆนะครับ แล้วก็มันทำอะไรได้บ้างนะครับสำหรับตัวล้างรถของเรานะครับ ตัวนี้นะครับ เป็นชุด IoT นะครับ สามารถที่จะสั่งงานผ่านมือถือได้เลยนะครับ หรือว่าดูค่าต่างๆนะครับ ผ่านมือถือได้เลยนะครับโอเคนะครับ เดี๋ยวผมพามาดูตัวของ อุปกรณ์ก่อนนะครับ อุปกรณ์นะครับก็จะมีนะครับตัว PLC นะครับ เป็นตัว control นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นฝั่ง Input นะครับ ตัวนี้เป็นฝั่ง Output นะครับ เดี๋ยวสังเกตการทำงานนะครับ ดูฝั่ง Output นะครับ แล้วฝั่ง Input ตรงนี้นะครับ แล้วก็ ส่วนที่2นะครับก็จะเป็นตัวหน้าจอนะครับ ตัวนี้เราใช้ Samkoon นะครับ Samkoon ตัว EA 043A นะครับ ถ้าจำไม่ผิดนะครับตัวนี้นะครับ แล้วก็ ตัวบอร์ด IoT ของเรานะครับ พระเอกตัวนี้นะครับ ก็จะลิงก์กับตัว PLC นะครับ ผ่านพอร์ต 485 ตัวนี้นั่นเองนะครับ 2 พอร์ตนะครับ นี่ นะครับ นี่กับนี่นะครับ แล้วก็นะครับ ตัว Wi-Fi นะครับ ตัวนี้นะครับ 4G Wi-Fi router ตัวนี้นั่นเองนะครับ ก็เป็นตัวปล่อยสัญญาณนะครับ ให้กับตัว บอร์ด IoT ของเราตัวนี้นะครับ โอเคนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูการทำงานนะครับของตัวเครื่องล้างรถอัตโนมัติกันนะครับ ครับเดี๋ยวให้น้องเยียวอธิบายนะครับ
ครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวเรามาดูการทำงานของเครื่องล้างรถอัตโนมัติก่อนนะครับ คือตอนนี้ผมได้ทำปุ่มไว้ทั้งหมด6ปุ่มครับ ซึ่งปุ่มแรกจะเป็นตัวปุ่มที่บอกว่ามีการหยอดเงินเข้าไปในระบบครับ
ครับ
สังเกตเห็นไหมครับ เมื่อไหร่ที่ตัวนี้มีการกระพริบก็คือจำลองเหมือนการ หยอดเงินเข้ากับระบบครับ
ครับ
ใช่ครับ มันก็จะนับขึ้นไปเรื่อยๆครับ
ครับ
เป็นบาทนะครับ ทีนี้ปุ่มถัดมาก็จะคือปุ่ม ทำการ ปืนฉีดน้ำครับทำการฉีดน้ำครับ
ครับ
ครับ ปุ่มต่อมาก็คือจะเป็นปุ่ม หัวพ่นโฟมครับ ครับ ถัดมาก็จะเป็น เคลือบครับ เคลือบ ถัดมาก็เป็นก๊อกน้ำครับ
ครับ
แล้วก็อันสุดท้ายจะเป็นการเป่าลมครับผม
ครับ
ซึ่งระบบเราก็จะมีปุ่ม 5 ปุ่มนี้ไว้สำหรับให้user กดใช้งานนะครับ
ครับ
ครับผม ทีนี้หลักการทำงานใช่ไหมครับ การจะทำงานเครื่องนี้สมมุติว่า มีคนหยอดเหรียญเข้าไปครับ หยอดเหรียญว่าตอนแรกเราจะใช้งานเครื่องเราต้องทำการหยอดเงินเข้าไปก่อนครับ ครับหยอดไปเรื่อยๆครับ จนกว่าเราจะคิดว่าเราใช้เท่านี้แหละครับ30 บาทครับผม ทีนี้30 บาท อันดับแรกเราจะทำการอะไรใช่ไหมครับ อันดับแรกเราจะทำการ สมมุติเราจะทำการ หัวฉีดน้ำก่อนครับ เมื่อไหร่ที่เรากดหัวฉีดน้ำสังเกตว่า output ตัว Y0 นะครับ จะทำการ on ละ พอ on แล้วปุ๊บตัว Y0 เนี่ยจะไปต่อกับตัว ปืนฉีดน้ำของเราครับ ซึ่งจะทำให้ ปืนฉีดน้ำเราฉีดน้ำออกเพื่อล้างรถครับ
ครับ
ฉีดน้ำออกไปปุ๊บในขณะที่น้ำฉีดออกไปเนี่ยครับจำนวนเงินของเราก็จะทำการลดลงไปเรื่อยๆครับ
ครับ
ลดลงไปเรื่อยๆลดลงไปเรื่อยๆครับ จนสมมุติว่าเอ้ยเงินหมดละ ระบบก็จะทำการกลับมาหน้านี้เพื่อ standby รอการหยอดเงินอีกรอบหนึ่งครับเดี๋ยวผมทำใหม่อีกรอบนึงนะครับ
ครับ
สมมติอันนี้หยอดไปอีก20 บาทครับ จะทำการ
ครับ
เป่าลมละ อันนี้ผมจะสรุปเลยคือเป่าลมเลยครับ
ครับ
เป่าลมก็จะทำการเป่า on Y Y4 ครับ ซึ่งอันนี้จะตรงกันคือ Y0 Y1 Y2 Y3 Y4 ครับ ซึ่งแต่ละตัวก็จะต่อ output ออกไปข้างนอกเหมือนกันครับผม
ครับ
ทีนี้อันนี้ก็จะนับเงินเหมือนกันครับ สมมุติว่าในเคสที่เราต้องการเปลี่ยนจากเป่าลมอ่ะไปเป็นเคลือบใช่ไหมครับ เราก็ทำการกด หยุดครับ สังเกตตัว LED ตรงนี้นะครับ กดอีกทีครับ ตัวเป่าลมก็จะดับไปครับ แล้วเราทำการเคลือบครับ สมมุติเรากดปุ่มเคลือบครับปุ๊บอันนี้เป็นก๊อกน้ำผมกดผิดปุ่มเคลือบครับ เห็นไหมครับ ก็หน้าเคลือบเด้งขึ้นมาครับ แล้วก็ทำการ on output ตัวนี้เพื่อเคลือบครับ เพื่อเคลือบน้ำยาครับผม โอเค สังเกตว่าถ้าเกิดเราจะต้องการหยุดนะครับ หยุดเพื่อทำอะไรบางอย่างเราก็กดอีกครั้งหนึ่งครับ ก็ระบบก็จะไม่ on output แล้วก็ไม่คิดตังค์เราครับ ก็จะค้างอยู่หน้านี้ครับ จนกว่าจะถึง time out ก็จะตัดระบบไปครับ ในเคสของหน้า touch screen กับตัวระบบการทำงานก็จะมีประมาณนี้ครับผม มาดูในส่วนของ setting บ้างนะครับ ในส่วนของ setting ก็คือจะเข้าไปที่หน้านี้ครับปุ๊บจะมีการถามของหน้า password ครับ ซึ่งอันเนี้ยเดี๋ยวอันเนี้ยผมตั้งไว้เป็น 1 2 3 4 5 6 ครับผม enter เข้ามาเข้าสู่ระบบ ปุ๊บในหน้านี้ก็จะมีหน้าให้ setting ต่างๆเลยครับ เดี๋ยวมาดูหน้าแรกนะครับ คือการ setting ครับ setting หน้านี้จะเป็นการบอกว่า แต่ละ การทำงานจะมีการคิดเวลายังไงครับ อันนี้ผมตั้งไว้ว่า 1 วิต่อ 1 บาทครับ อันนี้ 2 วิต่อ 1 บาท 3 วิต่อ 1 บาท 4 วิต่อ 1 บาท 5 วิต่อ 1 บาทครับ ซึ่งเวลาตรงนี้เราสามารถเปลี่ยนได้ครับ สมมุติว่าผมต้องการให้การ ทำการ 10 วิจะหักเงิน 1 บาทครับ อันนี้ 20 วิจะหักเงิน 1 บาทครับ
ครับ
โอเค อันนี้คือการคิดเงินครับ
ครับ
ส่วนต่อมาคือส่วนของโปรโมชั่นครับ เมื่อไหร่ที่การกด on อันเนี้ยปุ๊บ เดี๋ยวนะ เมื่อไหร่ที่กด on ตรงเนี้ย คือจะเป็นโปรโมชั่นครับ ซึ่งเราจะไม่มีการคิดตังค์ครับ เมื่อไหร่ที่ on ก็คือจะทำงานตลอดครับ โดยไม่มีการหักตังค์ครับผม
ครับ
ในส่วนของโปรโมชั่น ซึ่งสามารถ on ได้ทุกระบบเลยนะครับ ทุกเคสเลยครับ
ครับ
โอเค
ตัวนี้ก็คือเป็นเวลาจำกัดโปรโมชั่นใช่ไหม
ใช่ครับ สมมุติว่าถ้าเกิดโปรโมชั่นตัวนี้ครับ
อ่า
เพื่อป้องกันการ on ค้างไว้โดยไม่มีการคนอยู่หรือไม่มีการใช้งานเนี่ยครับ
ครับ
ระบบจะมีการตัดตัวเองไปครั้งหนึ่งครับ
ครับ
ถ้าเกิดจะใช้ก็คือต้องกด on ตัวนี้พวกนี้ใหม่อีกครั้งหนึ่งครับผม
ครับ
โอเค ในหน้าถัดมานะครับ ก็คือการ setting password ครับ เมื่อไหร่ที่เราต้องการเปลี่ยน password เราก็มาเซตที่หน้านี้ได้เลยครับอันนี้เป็น
ครับ
password ปัจจุบันครับ
ครับ
อันนี้ password ที่ต้องการเปลี่ยนนะครับ ผมข้ามไป ทีนี้อันนี้ก็เป็นเช็คยอดเงินครับ ยอดเงินตรงนี้ก็จะมีการบอกว่า ตอนนี้แต่ละตัวมีการใช้เงินกินเงินมาแล้วกี่บาทครับผมใช่ครับ
ครับ
แต่ละตัวแล้วยอดรวมอยู่ที่กี่บาทครับผม
ครับ
ณ วันเวลาที่เท่านี้ครับ อันนี้เราสามารถ reset ได้ครับ
ครับ
โอเค ต่อมาจะเป็นการจัดการอุปกรณ์ครับ อันนี้เป็นหน้าในส่วนของการโหมด manual กับ auto ครับ
ครับ
ซึ่งทุกครั้งที่เราเปิดเครื่องมามันจะ auto mode ให้ตลอดครับผม ต่อมาจะเป็นการเวลาการทำงานครับ ตัวนี้ก็จะบอกว่าตอนนี้คือมีการ on ตัวโฟมไปแล้วกี่นาที มีการ on ปั๊มน้ำไปแล้วกี่นาที มีการเป่าลมไปแล้วกี่นาทีครับผม ซึ่งตัวนี้ก็จะเป็นเวลาจริงในการเก็บค่าต่างๆนะครับ ต่อมาจะเป็นการพักหน้าจอ การ reset เงินที่เหลือเมื่อไม่มีการใช้งานครับผม อันนี้ก็คือ เป็นเวลาในการ safe mode ครับ ก็คือถึงเวลาปุ๊บเราก็ดับหน้าจอไว้ครับ ประมาณนี้ครับ ต่อมาจะเป็นระบบกันขโมยครับ ซึ่งตัว system นี้จะมีการติดตั้งระบบกันขโมยเข้าไปครับ เมื่อไหร่ที่เราทำการ on ตัวนี้แล้วมีการ แกะหรืองัดของประตูครับ จะมีการส่งสัญญาณแจ้งเตือนเข้า Line มาครับ เดี๋ยวผมทำให้ดูนะครับ
ครับ
โอเค นี่ผม on ไว้ก่อน โอเค แล้วก็การ setting วันเวลาครับ
ครับ
โอเค อันนี้ก็คือหน้า setting ต่างๆนะครับ
ครับ
โอเค ทีนี้ เรามีระบบที่แสดงผลในหน้าของการใช้งานของ User แล้วครับ ทีนี้ คนที่ใช้งานหรือเจ้าของเครื่องอะครับ สามารถดูผ่านโทรศัพท์ได้ด้วยครับว่า ตอนนี้มี การทำงานมีเงินเห็นไหมครับ มีจำนวนเงินคนหยอดไปแล้วกี่บาทครับ สมมุติว่าผมกด on ปุ๊บ เป็นการฉีดน้ำนะ อันเนี้ยก็จะมีการแจ้งเตือนว่าตอนนี้กำลังทำอะไรอยู่ครับ
ครับ
โอเค สมมุติผมเปลี่ยนเป็นเคลือบครับ ปุ๊บ เห็นไหมครับ ตอนนี้ก็จะเปลี่ยนเป็นเคลือบให้ แต่ตอนนี้ยังเป็นโปรโมชั่นอยู่นะครับ โอเค ทีนี้ยังไงต่อใช่ไหมครับ ในส่วนของราคาครับ เห็นไหมครับ
เดี๋ยวเราเพิ่มเงินนิดนึงเมื่อกี้
ราคา เดี๋ยวผมขอ สมมุติว่า
ครับ
เราต้องการเพิ่มเงินผ่านโทรศัพท์โดยไม่มีการกดตรงนี้นะครับ
ครับ
เราจะเพิ่มเงินตรงนี้ให้เป็น 100 ครับ กด
ครับ
รันไป สังเกตว่าค่าตรงนี้ก็จะเป็น 100 ครับ
ครับ
หรือว่าต้องการเป็น 105 อย่างเงี้ยครับ เป็น 1,000 แล้วกันครับ ปุ๊บ ค่าตรงนี้ก็จะเป็น 1,000 ครับ แล้วเวลาที่ใช้งานก็คือกดใช้ได้เลยครับ อันเนี้ยก็จะเริ่ม หักตังค์ตั้งแต่ 1,000 บาทไปครับ
ครับ
สมมติการหยุดก็คือหยุดได้ครับ สามารถหยุดได้ครับ
ครับ
โอเค ต่อมานะครับ สังเกตดูว่าเมื่อไหร่ที่เรากด on ปุ๊บ ถ้าเกิดเป็นโปรโมชั่นอยู่อะครับ คือเรามีการ on โปรโมชั่นไว้อยู่อะครับ ก็คือมันจะไม่มีการคิดตังค์นะครับ
ครับ
ซึ่งเราถ้าเกิดเราต้องการแบบปิดโปรโมชั่นผ่านตัว Smartphone หรือว่าจะสามารถปิดโปรโมชั่นผ่านหน้า touch screen ที่เราตั้งไว้ในหน้านี้ก็สามารถปิดได้ครับ
ครับทำได้ทั้งคู่พูดง่ายๆนะครับ
ทำได้ทั้งคู่ครับ สมมติว่าผมต้องการปิดโปรโมชั่นทั้งหมดนี้ครับปกติเรากดปิดตรงนี้ได้ใช่ไหมครับ
ครับ ครับ
ปึ๊บ เห็นไหมครับ หรือเราต้องการปิดตรงนี้ก็ได้ครับ เห็นไหมครับ
ครับเหมือนกันนะครับ
ระบบก็จะทำการปิดในส่วนของโปรโมชั่นนะครับ
ครับ
โอเค ทีนี้เมื่อไหร่ที่เราทำการ on ปุ๊บ มันก็จะคิดตังค์แล้วครับ
ครับ
เมื่อกี้เนี้ยที่เราตั้งโปรโมชั่นไว้ก็คือ เราคิดไว้ที่ 10 วิจะกินบาทหนึ่งใช่ไหมครับ
ครับ ครับ
อันนี้ก็ลอง 10 วิปุ๊บมันจะลดไปบาทหนึ่งเห็นไหมครับ
ครับ
ถ้าเกิดผมต้องการเร็วหน่อยผมก็ต้องการ1 วิ กินไปบาทหนึ่งครับ
ครับ
ปุ๊บค่าก็จะลดเห็นไหมครับ จะลดเร็วหน่อยครับ
อืม ครับ
อันนี้คือในส่วนของ setting ครับ แล้วก็มันมีในส่วนของเช็คยอดเงินด้วยครับ
ครับ
ซึ่งยอดเงินตรงนี้ก็จะโดนหักไป สมมติว่าตอนนี้เรา on อันแรกอยู่ใช่ไหมครับ เป็น wash อยู่ครับ ก็คือมันจะมีการหักเงินในนี้เรามาเก็บรวบรวมเป็นตัว บอกว่าเงินตอนนี้เราในตู้มีทั้งหมดกี่บาทครับ
ครับ
มีในส่วนของตัวไหนบ้างครับ
ครับ
โอเค ผมหยุดก่อนปุ๊บ แล้วก็เวลาการทำงานมีการทำงานไปแล้วกี่นาทีครับ
ครับ
แล้วก็ระบบการขโมยครับ อย่างที่ผมบอกไปคือตัวนี้จะมีระบบการขโมยด้วยครับ
ครับ
โอเค ระบบการขโมยตอนนี้ on อยู่ครับ ถ้าเกิด off ก็คือ off ครับถ้าเกิด
ครับ
on ก็คือ on สามารถ on ได้ทั้งสองฝั่งครับ
ครับ
สมมุติผม on ไว้ปุ๊บ แล้วผมก็ทำการส่งบอกว่าผมให้มีการเช็คการแจ้งเตือนการขโมยครับ กดใช้งานครับ พอผมกดใช้งานเสร็จปุ๊บจะมีการแจ้งเตือนเข้าไปใน Line ครับ สังเกต
อ่ะดูนะ
ตอนนี้ Line ผม อยู่นี่ครับ ผมไม่ดู เห็นไหมครับ message ที่ขึ้นชื่อก็จะคือเป็นแจ้งเตือน Line สัญญาณ alarm ครับ
ครับผม
ซึ่งตัวนี้จะทำการแจ้งเตือนตลอดจนกว่าเราจะมีการปิดตัว นี้ หรือว่า
ครับ
จะมีการปิดตัวนี้ครับ ก็คือจะหยุดการแจ้งเตือนครับ
ครับ ครับ
ถ้าไม่งั้นจะทุกๆ1นาทีจะทำการแจ้งเตือนตลอด เพื่อส่งให้ตัว เจ้าของเครื่องรู้ว่าตอนนี้มีการงัดหรือการผิดปกติของเครื่องจักรอยู่ครับผม
ครับ
โอเค อันนี้เดี๋ยวผมปิดไว้ก่อน ทีนี้เท่านั้นยังไม่พอนะครับ คือตัวนี้ยังสามารถเก็บรวบรวมข้อมูลนะครับ เป็น Data Log ได้ครับ คือสามารถส่ง ขึ้นไปเก็บใน Google Sheet ได้ครับ เดี๋ยวมาดู
ก็คือข้อมูลต่างๆนะครับที่เรา
ใช่ครับ
สนใจนะ
ครับ
ก็จะเก็บไว้ใน
ข้อมูลต่างๆ
Google Sheet นะครับเดี๋ยวเราดูนะครับ
เดี๋ยว ดูตัวนี้ครับอันนี้สมมุติว่าผมต้องการให้
ครับผม
คือทุกครั้งที่มีการทำงานเสร็จนะครับของหนึ่งคนนะครับ
ครับ
จะมีการส่งข้อมูลขึ้นไปตลอดครับ ผมทำการส่งข้อมูลขึ้นไปนะครับ
ครับ สังเกตเซลล์นี้นะครับ
โอเค แป๊บนะครับ
อันนี้ 5 4 3 นะครับ พอเสร็จนะครับ พอเสร็จ1คนนะ
ครับปึ๊บ
ปึ๊บ ส่งไหมครับ
ทำการส่งข้อมูลขึ้นไปนะครับ
ปึ๊บ มาแล้วนะครับ ก็คือเป็นข้อมูลที่เราสนใจนะ
เห็นไหมครับ
เช่น
ใช่ครับ ใช่
ใช้ไปกี่บาทแล้วนะครับ
ครับ
จำนวนเงิน คงเหลือตอนนี้เป็น0 นะ
กี่บาทแล้วใช่ครับใช่
ใช่ไหมครับ
ซึ่งตัวนี้เดี๋ยวเราจะมีการตั้งชื่ออีกที เช่นว่าสมมุติว่า D0 เนี่ยครับ D0 คืออะไรใช่ไหมครับ
ครับ
D0 ก็คือ เดี๋ยวผมเช็คก่อน D0 ก็คือ จำนวนหน่วยวิต่อบาทครับ
ครับ ตั้งไว้เท่าไหร่นะครับ
ตั้งไว้กี่วิต่อบาทครับ
ครับ
ใช่ครับใช่
ครับ พวกนี้ก็เดี๋ยวก็จะใส่เข้าไปอีกทีหนึ่งนะครับ
ใช่ครับ โอเค
โอเค ก็ครบครันนะครับสำหรับเครื่องนะครับ ล้างรถหยอดเหรียญนะครับ อัตโนมัตินะครับ ตัวนี้ลิงก์กับ IoT เรียบร้อยนะครับ ใช้งานได้ทั้งมือถือแล้วก็ทั้งทัชสกรีนนะครับ รวมถึงเก็บข้อมูลผ่านตัว Google Sheet ให้ด้วยนะครับ ครบครันนะครับสำหรับชุดนี้นะครับก็
ครับผม
สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้นะครับ
ครับ
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ